พี่น้องป้องปายเอ้ยแต่เสียดายบ่ ยายบลบ่ได้ออกมานาหลาย ข้าแต่ไปหาเห็ดทางอื่นแล้วเบิ่งเห็ดท่า เห็ดท่าพี่น้องมันเกิดอยู่กับ มันอยู่เกิดอยู่กับเนี่ยกับขวยสางเนี่ยเถียงนาเนี่ย เนี่ยมันเกิดอยู่อัน ใต้หุ่มกระเดาใต้หุ่มอีถึกนี่แล้วก็มีเหงาแก่อยู่เหงาหนึ่งนั่นเห็นบ่ ต้นแก่ต้นสะเดาแล้วก็ต้นอีถึกใหญ่นี่ บัดนี้เห็ดน่ะมันเกิดอยู่ไสเห็ดนี่มันเกิดอยู่นี้สางล้างอยู่นี่ทุกคน เนี่ยเบิ่งแน่ ถ้ามันเฮามาพ้อแบบนี้นะบ่ อันนี้คือสิมันเกิดเมื่อเช้านี่นี่นี่มีดอกอ่อนๆอยู่ดอกนึง อันนี้คือสิมันเกิดเมื่อเช้านี่ทุกคน ถ้ามันเฮาได้จังซี่นะบ่ สุดยอดไปแกงพวกโคตรหวานเนี่ยหอมด้วยเนี่ยอันเนี้ยเห็ดท่า ทุกคนอันนี้เห็ดท่าหอมหวานเอาไปแกงนี่แซ่บเนี่ย แล้วเบิ่งแน่คันมันมาพอตอนมันนุ่มๆอยู่น่ะเนาะ ก็สิได้กินแม่นบ่พี่น้องก็สิได้หม้อหนึ่งพุ่น โอ้แต่ว่าก็กินแต่เห็ดแล้วป้าพูดถึงว่าน่ะนะบัดนี้ยายบลเก็บเห็ดหยังมาตี อันนี้เริ่มแก่นี่เริ่มแก่มันจะเป็นลักษณะนี้ถ้าแก่แล้วท้องของเขาก็จะเป็นสีแบบนี้นะทุกคน ดอกบางไงเปิ่งเครื่องเป็นเคียงพุ่นนะอืมเป็นเห็ดละโงก บัดนี้อัน ยายบลจะเอาไปเฮ็ดหยัง ยายบลจะเอาไปหมัก ไปหมัก ไปหมักแล้วก็ให้มันเป็นหัวเชื้อแล้วก็เสียมา ให้ให้ลูกเอามาหดนี่ให้ลูกเอามาฝังไว้นี่ ขุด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 เป็นร่องเป็นร่องขุดเป็นหลุมเป็นหลุมแล้วก็ เอาเสื้อมันลงไป อืม ไอ้เละๆมันน่ะลงไป แล้วก็กบไว้ ฝนตกฝนลงปีรุ่นมามันมีเสื้อเดี๋ยวมันก็เกิดขึ้นมาอีกประมาณนั้นไหม วันนี้ออกมาเบิ่งเขา อยู่หน้าลบลบขี้ไถแล้วทุกคนเอ้ย ลบขี้ไถแล้ว น้ำกาเติมขึ้นมาแน่ ศอกหนึ่งแขนหนึ่งอยู่ อืม นั่นปลากระบนบ่แบะบ่แบะอยู่ในสางอยู่ บัวพอยี่บุญเอามา ถิ่มลงกะกำลังกำลังแท่งหนายขึ้นมาพะเนาะพะแยะ ปีนั่นน่ะ เฮ็ด เฮ็ดอันเอียงก่อเฮ็ดปวกไก่น้อยขึ้นขาโอกโลกเนาะมันเนี่ยทุกคน อันนี้มันบ่ทันเกิดดอกเพราะว่าฝนบ่ทันได้เล็งมันบ่ทันได้ถึงหน้ามันเกิดเห็ดปวกเห็ดปวกไก่น้อย มันต้องฝนเล็งก็นี่ เขาเขียวแล้วเขียว อุ้มทุ่มอิ่มทิมแล้วทุกคนบัดนี้ ตรงนี้ล่ะคันมัน คันมันนั่น เกิดแม่นว่าฝนฟ้าตกบ่ขาด น้ามันบ่ขาดนะเอ้ยน้าบ่ขาดฝน มันก็สิประมาณนี้เขียวดีแล้วทุกคนเอ้ยบัดนี้ก็ จักหน่อยนี่ก็ล้อน้ำ อืม มิถุนากรกฎาสิงหานี่น้ำมาบัดนี้ ก็ได้ว่านปุ๋ยสิงหานี่ก็ได้ว่านปุ๋ย อืม งามแล้วงามแล้ว ปิตาได้กินอยู่ปิตาได้กินอยู่ทุกคน โอ้ยนี่บนยางมืนเอาแขนไปทั้งกับอัน ไอ้ตะฟังสางอันขวยสางเดี๋ยวมันแขนหักอีกแล้วทุกคนเอ้ย มา เขียวดีแล้วเกิดดีอยู่ ได้สองใบสามใบ ได้สามใบแล้ว ต้นเขาทุกคนเอ้ย คุณเขาคุณน้ำ แม่โพศพ เกิดดีอยู่ดอก ถ้าฝนฟ้ามากะ ฝนมาทิ้งช่วงก็สิโอเคอยู่ ก็สิงามก็สิได้กินอยู่ พามาเลาะเบิ่งไห้เบิ่งนา วานแล้วก็มาเลาะก็เลาะอีหลีแหละทุกคนเลาะเลาะแล้วก็จักเสียดหยังล่ะ เจ้าเสียดหยังล่ะ เลาะเบิ่งซื่อแหละเดี๋ยวอีบนเอาอัน เก็บเอาเห็ดใส่ถุงยางเลาะไปน้ำก็แล้วก็สิออกไปทางพุ่นเลยเมื่อบ้าน มันค่ำแล้ว สิพายางเลาะไปทางนี้ เราเบิ่งขี้เหล็กดูบัดนี้ ยอดขี้เหล็กต้นนี้ก็บ่ได้มาเก็บอีกแล้วพี่น้องแล้วเบิ่ง เบิ่งเบิ่งเบิ่ง แล้วเบิ่งยอดขี้เหล็กบัดนี้พี่น้อง ก็ได้แกงหนึงอีกพุ่นเด้นี่ก็ได้ ได้แกงหนึงพุ่นเด้เปิดต้นนี่ บ่เอาดอก เอามาเมื่อวานนี่ก็ต้มไว้ก็เต็มตู้แล้วอันเนี้ยอยู่ในตู้นั่นล่ะ จักผู้ใดสิกิน พ่อก็บ่อยู่ ลูกชายก็บ่อยู่ อยู่แต่ลูกเขยกับลูกสาวหลานน้อยมันเขาก็กินบ่เป็นหลานน้อยก็ได้ อันนี้ของเพิ่นก็งามเลยเห็นบ่เพิ่น เอ้ยเขาเขียว คุณพ่อเยบนสิ สุดหอดหน้าเด้ออยู่ได้บ่เนาะ สิอยู่น้ำลูกสาวหล่ะเพิ่น เปิดหูเปิดตาอยู่น้ำลูกสาวหล่ะ เบิ่งเพิ่นสุมอยู่ค่า เพิ่นสุมอันขวยสาง บัดนี้มันอันใหม่อยู่ค่าเพิ่นแล้วมันแตกขึ้นน้ำค้าง แตกขึ้นพยุพิญิ แล้วปลูกได้สองปีนี่แหละนี่ มันสิบ่ตายบ่มันก็สิตายตัวนี่ต้น ตายเลย ตายแล้ว ตายแต่ว่าแหนงมันบ่ตาย เงามันบ่ตายทุกคนมันเลยปงขึ้นมาใหม่ แต่ก่อนน้ำมันนี่ก็เกิดเนี่ย น้องขวยสางเสียเกิด เกิดเห็ดแทดเห็ดท่าน่ะเห็ดท่าน่ะ ขาออกลากแล้วแต่ว่า เดี๋ยวนี้บ่เกิดแล้วเพราะว่าพออยู่บนเอา ไฟสุมเด้ ไฟสุมมันก็เลยบ่เกิด บัดนี้อันเขียวๆนี่พี่น้องสังเกต มันมีหญ้าเขานกน้ำเด้ หญ้าเขานกก็หลาย หญ้าเขานกนี่สิแตกกอนี่เห็นบ่นี่ ที่มันแตกกอพายุพญานี่เป็นหนาหญ้าเขานก เดี๋ยวมันสินั่นที่เบิ่งแม่ห้อยหมามันยำเขา เบิ่งพี่น้องลงทงหลิงเทงนี่ห้อยหมามันยำเด่น ห้อยหมาโตค้านนี่แหละ นี่ถ้าหญ้าเขานกมันจะเป็นแบบนี้ลักษณะของเขานี่เห็นว่าทุกคนหญ้าเขานกถ้ามันเกิดมาแล้วมันจะแตก แตกเป็นกอพายุพิญนี่ นี่ หากยาวยาว ซะสิดึงสิดึงขึ้นดึงบ่ขึ้นง่ายๆเด้อนี่ นี่ดึงบ่ขึ้นง่ายๆ นี่คือหญ้าเขานก ตอนนี้น้อยอยู่นี่มันสิคือกันกับหญ้ากับเขากับต้นเขาเฮานี่ ลักษณะมันสิคือกันแต่ต้นเขามันสิเป็นแบบนี้ แต่หญ้าเขานกกันเกิดมาแล้ว ได้ได้กิ่งได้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 ใบแล้วมันสิแตกแบบนี้ นี่ทุกคน อืม นี่เกิดหญ้าเขานก พื้นสีเขียวไปเบิดเลยล่ะ เขียวเพราะว่าหยัง มันแพร่ปกคลุมเด้ มันแพร่ปกคลุมพื้นเด้ อืมวันไหนบ่มีมันก็สิห่างๆเป็นต้นเขาโดยเฉพาะ ตั้งแต่พัดเข้าเจ้าบ่ให้ บ่ให้เผา บ่ให้เผาฟางบ่ให้เผาอีหยังนี่ล่ะ มันละเกิดบาดนี้เพราะว่าหยังไฟบ่ได้ไหม้เม็ดบ่ได้ไหม้เม็ดข้าวบ่ได้ไหม้เม็ดข้าวอัน ข้าวนกนะหญ้าข้าวนกนะ ไฟบ่ได้ไหม้มันมันก็เลย มันก็เลยอันแพร่บัดเนี่ยพี่น้อง ก็แพร่บักอย่างคักเลยแล้ว ดึงอีโจ อีโจอีโซมันเอาเม็ดข้าวหว่านเอาข้าวมันบ่เกิด ของยายบนมันสิมีอยู่ อยู่หน้านั่นมันเป็นดินดินเอียด นี่สีงาม แต่ว่าก็มีหญ้าเขานกปนคือเก่าคือกันล่ะทุกคน เอ้ยลงมาทุ่งมาทาก็เขียวกันเลยเด้อ บ่ได้แดงใจวายคือเก่าแล้วเด้อทุกคน ไม่ได้แดงใจวายแล้วนะ แดงใจวายก็คือก้อนขี้ไถนะ ก้อนขี้ไถแดงนะอันนี้บ่ได้ก้อนขี้ไถแดงแล้ว ตะวิน ตะวินกำลังจะ ห้าโมงหกโมงเย็นละทุกคน งามบ่ เขียวประทุงบัทาแล้ว จะน้อยแตกกกแตกกอนี่ผ้ามายางเนี่ยสินี่โอ้ย เสียงเขียดห้องแล้วอัดแอดอัดแอดอัดแอด เสียงปลากระบอนเดี๋ยวบัดนี้ งามบ่ ให้นี่อย่าค้างในทุกคนนี่ ให้นี่ล่ะถ้ามันสามก็จะได้สามคักบัดนี้ หญ้าเขานกบัดนี้โอ้ทุกคนเลยนี่ หญ้าเขานกเป็นเป็นยุมเป็นยุมอยู่นี่ หญ้าเขานกต้นโน่แล้วก็อีหยังก็ไอ้ หญ้ากระจิบ หญ้ากระจิบจะเป็นลักษณะแบบนี้ทุกคน หญ้ากระจิบ ผลมาน้ำมาก็ฉีด เอายามาฉีดนี่แหละนี่แหละถึงว่า พันพวกพันปูงพันปลาหอยหูหมอ หอยกุ้งหอยปูปลามันได้เบิด ก็ฉีดยาฆ่าหญ้า อันนี้คือต้นสโหนสโหนสโหนพันน้อย นี่สโหนพันน้อยทุกคน โอ้หญ้าเขานกกะหลายหญ้า อืมอ่ะ หญ้าเขานกก็เขาคนเนี่ยมันคือกัน กินทำใดก็กินไปได้อยู่ดอกว่าเรื่องว่ากินนั่นนะ ได้กินอยู่แล้วล่ะ อืม ทุกคน เจ้านี่เพิ่นบ่เกิดมึงเพิ่นเอาเม็ดมาหว่าน เป็นหนาเป็นหนาอยู่ตัวของเราก็ได้บ่ค่อยเกิด นี่ หญ้าขนกก็ไม่ได้แตกแล้วนี่โอ้ย นี่คานว่าเฮา หาไม้แหลมๆมากิมเอากิมเอาเปียงแล้วก็ตาหน่อยใส่ เอาขึ้นมาถิ่มกันแท้มันมันสิถิ่มไว้ดื้อมันสิกิมไว้ดื้อสนอก บ่ได้กินก็บ่กินหัวมันตัวก็มันสิเฮ็ดยากปานนั้น มันหยังล่ะขาวๆว่ามันเห็ดติ โปงยาว่ามันขาวว่ามันเห็ด แม่นเบิดนี่หญ้าเขานกกับเขาปนกันพี่น้อง เอาเมื่อบ้านละบัดนี้ เมื่อบ้านละทุกคน